สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเช้า กำลังขี่รถไถนา ไปเอาข้าวมาสี ไปเอาข้าวมาสี แล้วก็สิมาไถนาพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยังครึ้มอยู่เลย เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกเหิงอีหลี ฝนตกเหิงอีหลีเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ตกแบบว่าเหิงแฮงหั้นนะ แต่ว่าตกบ่แฮงดอก เที่ยวค่อยเที่ยวแฮง เที่ยวค่อยเที่ยวแฮงอยู่ เด็กน้อยก็นั่งในรถไถ
ทักทายสบายดีเบิดสู่สุคน ช่องบ่าวดาวบ้านนาเนาะจ้า
เอาสิไปไสเอ้ย
ไปสีข้าว แล้วแล้วแล้ว บ่าวดาว ไปสีข้าวยามเช้าๆเลย ไปนำกันเบิดสู่สุคนเนาะ <laughs> แนมไปเบิดสู่สุคนนี่แหละ แม่น้ำอยู่เฮือน เฒ่าน้อง ไปกันสามคนอยู่เฮือน เขาอยู่บ้าน
หมาก็ไปนำ
ไปหกคน
ไปสามคนก็หมาสามโต เมื่อไหม เมื่อไหม
ฮอดทางบ้านน้อยทางนี้เด้อจ้า
ไปเด้อ ขึ้นรถนะ
อันนี้เด้อ โฮงสี ไฮ่นาเขาเจ้า คันดักดัก แนว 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 เจ็บตา เอาดอกจำปาหายไปบนต้นเลย ดอกจำปาหาย ของว่า ให้มานะ เต็มเลย แนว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  บ่ได้ อีปุ้ยมันนำทาง อีปุ้ยมันมานำ เฮียน ว่าอีปุ้ยนะ เป็นตาสงสารหมอเด้ คุณน่ะ
อุ้มหมามันขึ้นรถนำพี่น้องเอ้ย มันท้องใหญ่แล้วมันเมื่อย มันแล่น บรรยากาศบ้านนาโมง บ้านนาโมงใหญ่ ไผบ่ได้มาน่ะ สิโดนะเมือแล้ว เขาไล่มัน เอาข้าวมาสีพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮง มาฮอดอันเล้าแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เอาอีปุ้ยมานำ มันท้องใหญ่เนาะ มันแล่นแหละ มันเมื่อย เมื่อยเลยขึ้นรถไถมานำ เหย้าเด้นี่ หมู่แล้วสิคบเพิ่น เป็นหยังหมู่บ่มานำบาดนี้ ท้องบ่รู้ท้องใหญ่สิออกเลยนี่ ลูกอยู่ในท้องนี่
ไป
จักโตแล้ว
แมวที่ลง
แมวเจ้าน่ะเลี้ยง
บ่แล้ว แมวเขาเนี่ยพุ่นน่ะแหละ มันมาอยู่นี่
อยู่ก็เลี้ยงมันให้มันไล่หนู มันก็
แล้วก็ต่อขางเขาหมุนเขาขางไป
นี่นะ
แม่เฒ่าสิไปนี่ก่อน
เจ๊ปุ้ยบ่กล้าลงรถบัดนี้
โอ้ เอาอยู่บ่สังกะสีน่
ะ นี่จักแผ่น
เจ้าบ่ได้ถามเบิ่ง
เอาแผ่นหนึ่งก็พอ
เอาแผ่นหนึ่งบ่ เบิ่ง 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 สิเอาให้
เอาต้นสีดามันใกล้ๆกันแหม มันก็พันธุ์สายพันธุ์เดียวกันหั่นติ
บ่แม่น
มันเน่าต้อย
สายพันธุ์เดียวกันบ่
หากต้นน่ะแซ่บได้ไหม ต้นน่ะแซ่บเด้ มันใจขาว ต้นข้างฮั้วข้างนั้นน่ะ แฮะ หล่นเลย เนย
เอ้ย มันหล่นบ่ มันเน่า
แมวคือหาไข่เนาะ
เอา กิน พี่ พี่ ดูดิ ไปใส่กระต่ายมันเขามา เอาจังหมา
ฝนตกแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว โอ้ย อีนี่ กูขี่ได้กูรออยู่
<laughs>
โอ้ย ปวดขาปวดแข้งอยู่ หักเขาขาหักขยะไปปั่นเขา
คือรออยู่
หาแมงเม่าก็จะเอาไปกินอยู่หน้าเหรอ ปวดแมงเม่า
โอ้ ฝนแฮงเติบเด้อ ปีนี้บ่มีไปเฮ็ดนาบ่เนาะ ห่วย ปลาแล้วสิสนใจหยัง
หน้าไปทำงาน
ปลาโธ่ หมากกล้วยเจ้ามันสุกแล้วบ่จักน่ะ คือบ่เครือใหญ่แท้หมากกล้วยน่ะ หมากกล้วยลาวตั้งอยู่หลังคาพุ้น มาดูเนย หมากกล้วยลาวน่ะตั้งอยู่หลังคาพุ้น เครือบักใหญ่ๆ เนี่ย
กล้วยไผ่
กล้วยแม่เฒ่าเฮ้ย ได้พี่น้อง
บ่าวดาวบ้านนาเด้อจ้าป้าลุง พี่ป้าลุง บ่าวดาวขับรถตอนกำลังเมือ
ตายังขอพูด
บ้านเจ้า เอ้ย แล้วที่โต๊ะก็ไม่พาเข้า เงาเงาพอดาวจะสั่นนะ
อีกคนจะใครแน่น่ะ อีกแน่เนี่ยมาเชิญ อีกได้บ่ เอาไปก่อนเด้อ นั่งร้อย เออ ขอบคุณหลายเด้อ ได้บ่ มาไม่เฒ่าจ้ะ มาไม่เฒ่า
ปุ้ยมันบ่อยากนอนลง ปุ้ยอะ ดอกไม้อยากเบิ่งกันกัน
ยาว ยาวออกยาวอีก
ที่ อากาศครึ้มมาแล้วทั้งเทิงค่ะ
เขย่าเขย่าเขย่าอีก สองมือ
เฮ้ย
เมื่อมาถามเอง ได้
อายุดก่อนนะพอดาวที่ดึงหัวจิงใครเนี่ย
บ่ไปเข้าไปทางดึงก็ได้
เออนางปิ้นไข่
เออนั่งกันนั่งยังมานั่งเขา อย่าไปกูอย่าไป
ฮะเป็ด
ดี
ไอ้
เออนอนนอน
เฮือนเอื้อยไม่เถาเนาะจ้าปะลุงนี่ก็เฮือนอ้ายต้า เฮือนไอ้ต้า
หัวเชียงไข่เด้อ ไปเชิญ เอาหัวเชียงไข่เด้อ
เล็กน้อยนะแล่นมา เป็นไง
เอาข้าวปลูกมาไว้สองสอบบ่ดา
อีกบ่หลายมื้อก็สิตกกะแล้ว
สอง อีกบ่หลายมื้อก็รอรับชมพี่น้องเอ้ยสิตกกาแล้ว ตอนนี้ก็ยังมืดครึ้มมาอยู่ฝนก็ เอาสังกะสีมาบัดนี้ แกมาเบิดเลยบัดนี้ โอ้น้องเนยกับน้องนัชชาสิไปปลูกอัน
สิใกล้เลย
หัวจิงไข่เอามาแต่ไส
สบาย
เอาในบ้านน่ะยังเป็นอยู่
จักเราเอามาแล้วเรามาตั้งปลูกวันนี้ในหลักเทือน โอ้โทษการปลูกคอมพิวเตอร์บาดเดียวจบเลย ตั้งลบบาดเดียวจบแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้โอ้ คืองามไว้ดูสิใครเดี๋ยวปลูกแต่ก็เลยโอ้
กอวักใหญ่เขากำลังสิขุดคุ้มแล้วก็จะปลูกเลย บ่แยกออกมาให้มันได้หลายกอ
มันต้องแยกออกกัน อันละสองสามอัน
แม่น
มันก็แตกออกแล้ว
มันยาได้อันนี้มาพี่น้องเอ้ย ได้บักซีดามาอีก เล็กตะปูมาตอกสังกะสีเทียงหน้า ป๊อแล้วหากับขัวมาแล้วเราต้องเอาแมงเม่าอะดิอีโลนี่ ป๊อยังห่อนๆอยู่เลยเรา แมงเม่า ใครเคยกินแน่พี่น้อง แมงเม่า ก็ได้บักซีดา อันนี้แมงเม่าที่เฮาอันบ่ได้เผื่อเขาซ้ำปลาไว้บ่ไล่ให้ไก่ซะเนาะ น้ำอยู่ให้หน้าก็ยังอัน อ่างอยู่ได้พี่น้องยังบ่แห้ง กลับมาแต่ไปสีเขาอู้สังกะสีคักลีเนาะดาว มีแต่แผ่นนะนะ
ตัวแรกจะเอาขึ้นขวบหลังคาของมันหัว
เออ คักอะไรได้ อันนี้พอปูแล้วสื่อ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เขามาหาส้ม